บอลนอกแค่สะใจบอลไทยไปไหนนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม มีการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงสนามพบกับทีมชาติลาว ชุดใหญ่เกมนี้ อิสระศรีทโร ใช้สามประสานแดนหน้าเป็นอนันต์ ยอดสังวานเสสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์และอาชิตพลคีรีรมย์รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทย อยู่ ยี่สิบสาม ประกอบด้วย โสพลวิทย์ รักญาติ โจนาธานเข็มดี ทรงชัย ทองช่ำ อิรฟาน ดอเลาะ กัปตันทีม อาชิตพลคีรีรงค์อภิสิทธิ์แสนสี่คำม้วน ปุณเชษฐ์ทอสนิท อนันต์ ยอดสังวาน เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ ชนพัฒน์ บัวพันธ์ ลีออน พิชยะ จะเมธด้านไม่เคินไว้ เกมนี้วางวิลลี่ เกตแก้วพร้อมผล เป็นกองหน้า พร้อมด้วยโจนีแหวนประเสริฐเริ่มเกมมา สิบสาม นาที ลีออนเจมวางยาวให้อนันต์ ยอดสังวาน ลากไปยิงเข้าข้างตาข่าย นาที สิบหก ลีออนเจมได้เลี้ยงแหวกมาก่อนยิงด้วยขวาแต่บอลหลุดกรอบออกไปไปนาที สิบแปด ไทยได้ยิงตรงกรอบครั้งแรกจากอิรฟาน ดอเลาะแต่ไปติดเซฟของแก้วอุดรทีมชาติไทย อยู่ ยี่สิบสาม ยังเดินหน้าบุกอย่างหนัก แต่นาทีที่ ยี่สิบเก้า จากการบุกครั้งแรก ในลูกเตะมุมสปป.ลาวมาได้ประตูออกนำจากการโขกของวิลลี่ เกตแก้วพร้อมพล ทำให้สปป.ลาวนำทีมชาติไทย อยู่ ยี่สิบสาม ก่อน หนึ่งศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยศพอนี้ครึ่งหลังทีมชาติไทย อยู่ ยี่สิบสาม เปลี่ยน พาทริก กุสตาบสัน ธีรพัฒน์ เปลืองนา และชยพิพัฒน์สุพรรณเกษ แทนที่ของชนพัฒน์บัวพันธ์ ลีออน พิชยะเจม และอาชิตพลคีรีรมทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ยังเดินหน้าบุกยังหนัก แต่สุดท้ายเจาะไม่เข้าจบเกม ทีมชาติไทย อยู่ ยี่สิบสาม แพ้ลาว ชุดใหญ่ไป ศูนย์หนึ่ง หลังเกม อิสระกล่าวว่า อย่างแรกเป็นโอกาสดีในการทดลองน้องเกือบทุกคน วันนี้เป็นเกมที่ดี แม้จะเจอกับลาว แต่เขามีความพร้อม และเราได้เห็นข้อบกพร่องและหลายอย่าง อิสระกล่าวโค้ชทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปีกล่าวต่อว่า อย่างที่บอกว่าเราเข้าแคมป์เพื่อดูนักเตะและพัฒนานักเตะ ผลแพ้ชนะ เราอยากชนะ แต่กระบวนการต้องมาก่อน เราทำได้ระดับหนึ่งไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลแพ้ชนะ เกมต่อไป ก็ต้องเน้นมากขึ้น เราก็มีความพร้อมและนำข้อบกพร่องเกมนี้ไปแก้ไขเรื่องของนักเตะ เราพยายามเรียกนักเตะจากไทยลีกหนึ่งและสองและบางคนยังติดภารกิจ และจะมาสมทบในวันนี้เพื่อเกมต่อไป อย่างแบ็คขวาเราก็คาดเลยทางกองหลังไปเล่น วันนี้เรามีโอกาสได้เห็นเด็กหลายคน เราได้เห็นคร่าวๆแต่การมาซ้อมก็ได้เห็น และเจอเกมจริง ขีดจำกัดก็คือเรื่องการเรียนรู้กันมาก สำหรับลาวมีความพร้อมที่ดี เขามีพละกำลังและทีมเวิร์ก แม้อาจจะไม่สวยงาม แต่เขาจบสกอ และมีความดุดัน เขามีความกระหายมากกว่าเรา เด็กเรามาเจอกันครั้งแรก หลายคนเพิ่งสัมผัสกับคำว่าทีมชาติ อิสระกล่าวอีกว่า ข้อดีวันนี้ในตำแหน่งส่วนใหญ่ การยืนเด็กก็มีความเข้าใจ แต่การทำงานร่วมกันระหว่างกลุ่ม ในการเข้าทำยังไม่ดี และจะห้วยยังไม่ได้ ระดับหนึ่งเราครองเกมได้ แต่พื้นที่สุดท้าย เราต้องรู้ใจกัน และทีมเวิร์ก เราเอาบอลไปพื้นที่อันตรายเยอะมาก แต่ยิงไม่ค่อยตรงกรอบ เราต้องกลับไปแก้ตรงนี้ แต่ข้อดีคือพาบอลมาพื้นที่อันตราย ในส่วนของเซตสิทธิ์ตัวจริงเราดูจากฟอร์มในลีกและการซ้อม แต่ผมมองว่าใครลงก่อน และเป็นประสบการณ์น้องๆ หลายคนเพิ่งมาทีมชาติไม่ใช่แค่เซตสิทธิ์ก็มีความตื่นเต้น เขาก็ทำได้ดี แต่เขามีประสิทธิภาพ และน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในเกมต่อไป วันนี้มีช่วงแรกเราทำได้ไม่ดีในการสร้างเกมจากแดนหลัง แต่ก็ปรับตัวได้ดีขึ้น และพาบอลไปพื้นที่สุดท้าย แต่พื้นที่สุดท้ายเราต้องยอมรับว่าแย่ เพราะถ้าเราทำได้ดี เราจะมีสกอร์ เราต้องซ้อมให้มากกว่าเดิม มันเป็นเรื่องของความเข้าใจของนักเตะด้าน อิรฟาน ดอเลาะ กัปตันทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กล่าวว่า เกมนี้เพื่อนๆหลายคนก็เพิ่งเล่นด้วยกัน ก็อาจจะตื่นเต้นและไม่กล้าเล่น ทั้งหมดก็ต้องกลับไปแก้ไข